ยืดขาแก้เจ็บเข่าด้วยท่านี้กัน เอ็กซ์ไซส์ของเราวันนี้จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขา ซึ่งสาเหตุของการเจ็บเข่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่เราไปเจออุบัติเหตุอย่างเดียว หรือจากการที่เราเล่นกีฬาหนัก เส้นเอ็นอาจจะเกิดการฉีกหรือการขาดบริเวณที่หัวเข่า หรือบางคนเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อหน้าขาของเรามันตึงมากเกินไปพอมันตึงมากๆปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเกิดไปใช้กิจกรรมที่ทำให้ limit ของหัวเข่าอะมันมากเกินไปเขาอาจจะเคยขยับได้แค่นี้แล้วเราไปขยับมากกว่าปกติ มันก็เลยทำให้เส้นเอ็นบริเวณนั้นอาจจะมีการฉีกเล็กน้อยหรืออาจจะมีการขาดได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เอ็กซ์ไซส์ของเราเนี่ยจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าขาแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากให้ทุกคนนะอ้อมมือไปด้านหลัง แล้วเหมือนเราเอามือวางไว้ที่สะโพกของเราแบบนี้เหมือนเอาแขนไพล่หลังธรรมดานะ อยากให้คุณทำให้ช้าออกแรงพับส้นเท้าขึ้นมาหามือแบบนี้ที่ด้านหลัง อ่า ให้ทุกคนขยับให้ช้าก่อนค่ะ จังหวะที่เราขยับตรงนี้เราจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อหลังขา บางคนอาจจะเป็นตะคริวได้นะ นั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อขาของเราตึงมากๆ ให้เราขยับช้าๆไปสักพักหนึ่งก่อน ในส่วนนี้เป็นการ warm up ข้อต่อหัวเข่า แล้วค่อยๆยืดกล้ามเนื้อจากด้านนอกหมายความว่าไง กล้ามเนื้อมัดนอกที่เรามองเห็นด้วยสายตาค่ะ บางทีเขาอาจจะตึงอยู่นะ และอาการที่ทำให้เราเจ็บเข่าที่เกิดจากการที่กล้ามเนื้อขาของเราตึงนี่มันเกิดจากกล้ามเนื้อมัดในทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะยืดกล้ามเนื้อมัดในเลยอาจจะยาก เราเริ่มจาก warm up จากกล้ามเนื้อมัดนอกก่อน แต่ถ้ากลัวล้มนะ จับกำแพงได้เลย ได้ไหม ขออีกสิบครั้งสุดท้าย รอบสุดท้าย โอเค อ่ะ ทีนี้เราจะต้องมีกำแพงด้วยนะทุกคน ให้ทุกคนหากำแพงเลยแล้วเอามือซ้ายของเราแตะไปที่กำแพงไว้ ขาชิดติดกัน เราเริ่มจากมือขวาของเราก่อนนะ ห้อยแขนขวาไปอยู่ข้างลำตัว แล้วให้คุณหมุนไหล่ขวาไปด้านหลัง เปิดฝ่ามือหงายขึ้นไปหาเพดาน ให้คุณจินตนาการว่าคุณถือจานนะ งอข้อศอกด้านขวาขึ้นมาแบบนี้ ได้ไหม มือขวาเนี่ยจะอยู่ข้างลำตัวแล้วนะทุกคน เริ่มจากตรงนี้เอื้อมแขนขวาลงไปหาพื้น แล้วเกร็งกล้ามเนื้อออกแรงจากกล้ามเนื้อหน้าขาด้านขวาแล้วสะโพกขวา ยกขาขวาขึ้นมา แล้วเอื้อมมือขวาไปจับข้อเท้าขวาของคุณจากด้านใน คือจับไปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันจะตึงบริเวณหัวไหล่ขวาที่ด้านหน้าแล้วก็หน้าแขน บางคนจะตึงหน้าขาไปจนถึงหน้าท้องเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ยากเกินไปนะ คุณสามารถขยับมือให้สูงขึ้นมาหน่อยได้ประมาณปลายเท้าก็จะง่ายขึ้น หรือถ้ายังยากอยู่ให้คุณเปลี่ยนเป็นเอามือขวาของคุณเนี่ยไปจับด้านนอกของข้อเท้าแทน อ่ะ สายตามองตรงไปด้านหน้าแตะกำแพงไว้เลย ขาซ้ายข้างที่เรายืนเนี่ยเกร็งกระชับแข็งแรงไว้ และให้คุณลองหายใจช้าๆ หายใจยาวๆ ถ้ามือคุณยังจับไม่ถึงอีกทำยังไง ถ้าคนที่ฝึกโยคะอยู่แล้วก็จะมีเชือกเขาเรียกว่าโยคะสแตรปนะ หรือแนะนำว่าให้คุณใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ เป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ พับให้สั้นที่สุด สั้นที่สุดแบบนี้เลยนะ อาจจะต้องก้มตัวนิดนึง คล้องไปอยู่ด้านหน้าของข้อเท้า นะคะ แล้วเอื้อมมือขวาจับไปที่เชือก รวบเชือกเข้ามาหากัน แล้วแตะกำแพงไว้ เกร็งหน้าท้องนิดนึงแล้วค่อยใช้เชือกดึงขายกขาขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แตะกำแพงไว้เหมือนกัน นี่กรณีที่เราไม่สามารถจับขาได้นะ อ่ะ ทุกคนหาตำแหน่งที่เรารู้สึกเราโอเคที่สุด ให้เราค้างท่าจับเวลา สามสิบ วินาที แล้วคุณจึงสลับข้าง ทำสักสองรอบค่ะ ทุกคนจะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อหน้าขาของเรายืดเหยียดได้ง่ายขึ้น ลองฝึกตามดูค่ะ